เป้าหมายหลักวันนี้นะครับ คือมีซองใหม่ Space Time นะฮะ Smackdown ไดอัลกากับเพาเกีย ผมมีให้ตัวเองเปิด หนึ่งร้อย ซอง ก็คือจะเปิดไดอัลกาห้าสิบ เพาเกียห้าสิบ แล้วเรามาดู rate กันว่าการ์ดมัน pull rate มันดีจริงไหม และตัวผมเองจะเกลือหรือเปล่า เซิร์ฟระเบิด เซิร์ฟระเบิด จริงจริงจริงเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลองกดเล็กๆน้อยๆดูก่อนนะ ว่ามันยังระเบิดอยู่ไหม ผมมีเก็บไว้แค่ สามร้อยสามสิบ เดี๋ยวค่อยดู ผมเชื่อว่าถ้าเราเติมเงินเข้าไป สองพัน เราจะปลดล็อกเซิร์ฟพิเศษ ที่มันจะ ที่มันจะไม่ล่มอยู่คนเดียวนะฮะ <laughs> ทุกคนก็มาดูเนี่ย มาเสียเวลาหมุนเกมกับ อ๋อ มาแล้ว
มาแล้ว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 
ซองแรก
ปิง
โอ้ การ์ดใหม่ เราไม่ เราไม่แปลนะ บีดูป ซุปเปอร์แฟง โอ้ ตีครึ่งนึงเลยเหรอ ตียี่สิบ damage โยนเหรียญอีกแล้ว Headbutt อ่า rare ใบแรก ถ้าตัวนี้มี Energy ไฟฟ้าอีกสองอัน ตีอีกแปดสิบ แต่ว่าร่างสามอะ
มาแล้ว
ไป
อุ้ยไม่มีแสงเลย
Nope.
<laughs> มันอาจจะมีว่าจะเปลี่ยน ยู ไอ หรือเปล่า <laughs> ไม่มีแสงก็แบบอาจจะมีการ์ด rare อ่า
อ้าว
ถ้าอีกฝ่ายมี damage อยู่ตีเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบ หนึ่งจี้ตี เจ็ดสิบ ได้เหรอ คลิกคาทูน พินพับ โรตอม เบอร์มี่ ยังไม่ได้ภาพสวยเลย อ่ะได้ อี เอ็กซ์ มาสองตัว สามตัว ตัวซ้ำอีก ผมว่าแป๊บเดียวก็เสร็จ
Meanwhile.
เอามาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มีไหม มีไหม
Nope.
โรเซเลต ล็อบพันนี่ บรอนซอง บรอนซอง ดัสนอ เลือกโปเกมอนของเรา แล้วก็ย้าย damage มาที่ตัวนี้เหรอ ดริฟลูม โดน ยี่สิบ damage น้อยลง โรเซเลีย เรจีร็อก ไดอัลก้ามาแล้ว ฟูจิอีน่า พาชิริสึ ถ้ามีทูตีอีก สี่สิบ damage ทูนี่ผมยังไม่เจอเลยนะ โทเกติก วอล์กเนอร์ อิเล็กทริวายกับลักซ์เลได้สองจี้เหรอ ดีนะ แต่ลักซ์เลเก่งขนาดนั้นอ่ะ เอปอม เบอร์มี่ ฟอสซิล โรเซเลต อิเล็กโทรด ไม่เห็นเก่งเลย ไอตัวที่แล้วเก่งกว่าตั้งเยอะ ตัวที่แล้วสองจี้ตีเจ็ดสิบหนีฟรี
หนีฟรี
แต่ตัวนี้หนึ่งจี้อะ อันนี้โดนไฟน้อยลง โดนน้ำน้อยลงแต่หนีช้า กาแล็กติก เอากราเมียสตังกี้หรือโคกังแบบ random ขึ้นมือแทนเจล่า สตังกี้ เดรเปียน อุกซี่ ติดจี้ให้เอเซลกับเมสปิริตได้ ซองที่แปดแล้ว โอ้ เอา Energy ของเราขึ้นมาหนึ่งตัว อันเดียวเองเหรอ หนึ่งจี้อะนะ เกลือ ได้ไดเอาก้ามาตัวเดียวอะพาชิริสึ ทีเนี้ยมันจะเป็นส่วนยากไว้ทุกคน ผมมีอยู่แค่เก้าสิบ ผมต้องแค่ร้อยยี่สิบใช่ไหม ผมก็ต้องออกไปแลก point และไอการแลก point เนี่ยแหละ ดูงี้เติมเงินเผื่อไว้ก่อนเนี่ย มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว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  ลุ้นแสงครับ อุ้ยมาสองแรกเลย
ลิกิทัง สวยไหม
อืม
Discard top three of your deck โม่ deck ตัวเองเหรอ เท่จัง โอ้ เครเซเลีย heal สอง heal สอง ยี่สิบ damage คริกกตอต สตารี่ เขาเลิกทำลิกิทังที่มันใช้ energy เยอะๆได้ไหมเนี่ย ผมอยากใช้นะ เอ็มโพเลียน สามสิบ damage ใส่เบนซ์ด้วย ถ้าเป็นการ์ดธรรมดา การ์ดทั่วไปน่าจะทำไม่ได้นะฮะ ไม่ต้องเป็นการ์ด อ่า
อู้
ไซตัส สลับตัวที่มี damage มาตัวนี้ เก่งนะเนี่ย อันนี้เก่ง แล้วการ์ดสวยด้วย เท่เท่เท่ สี่จี้ ตีหนึ่งร้อยติดไหม นี่ไงชิโรนะ กาเบียสกับโทเกคิดบวกห้าสิบ ไม่มี อี เอ็กซ์ เลยอะ เอาจริงนะ มีแต่ art สวยสองใบ แต่มันจะเติมเงินในยุคที่อินเทอร์เน็ตช้าขนาดนี้ เนี่ย เปลี่ยนมือถือ ใช้เครื่องนี้เติมแทน อันเนี้ยเปิด เออเซิร์ฟหายหมุนจริง
เฮ้ยมันเป็นทฤษฎีสมคบคิดหรือเปล่าพี่
ลักซ์เรย์
เอาพี่แสงขึ้นนะลุ้นได้อุ้ยอุ้ยก็แตกหรือเปล่า
กดกดเชมิน เรา เราจะไม่ปัดซ้ายปัดขวานะ เรา เราจะไปเลยนะ
เราจะจิ้มเลยไหม
โอ้
อุ้ย
สองใบก็ยังดีวะ เกือบก้อนแล้ว
เฮ้ยใบนี้มาโอ้หัวหน้ามาลูกน้องมาแล้ว
เอาไปทำอะไร ผมทรงบ๊อบขนาดนี้ โอ้ยแต่วันนี้ได้การ์ดภาพสวยเลยนะ เนี่ย อำนาจแห่งเงินตราเนี่ย ชอบเชมินว่ะ เชมินทำอะไรได้ heal สิบ damage อ๋อ เหมือนบาตาฟูรี่เลย
สองฟิงสองฟิง
อ่า Star Raptor ภาพสวยเยอะจัง
อุ้ยภาพนี้สวยจังเลยอ่ะ
อีกฝ่ายหนึ่งข้ามหนี กีราทิน่าออกมาเยอะจัง ลัมเบอรี่ อันนี้เป็นโปเกมอนทู รักษาสภาพ โพลีกอน อ่า อีกฝ่ายหนึ่งติดงง วอช โอ้โห ดูไม่รู้เรื่องเลย ดีลสิบ damage ใส่ทุกตัวของอีกฝ่าย แต่ art art คืออลังการมากอะ โอ้โห
อือหือ
มันต้องสวยอย่างนี้เลยเหรอ เหมือนเดนเดเน่เลยอะ โยนเหรียญได้ก้อยตีไม่ได้ กระจอกจัด แต่สวยจริง ขาดอาเจซินเตีย ถ้าได้ปุ๊บคือ
สักเซต
ขาย ไอ ดี ทิ้ง อู้ ตียี่สิบ damage ใส่ตัวเอง ใช้ทำอะไรเป็น engine ให้ไดอัลก้าเหรอ ไดอัลก้าดูไม่มีเพื่อนนะตอนนี้ อุ้ย
อุ้ย
art สวยเยอะจังวันนี้ เกลือมาก
ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายเดี๋ยวกูออกลามึงระวังตัวไว้กูกระโดดกระคอ
จบ เราไปเปิดอีกซองดีกว่า
<laughs>
กระโดดกระคอ
ซองนี้เรา success แล้ว
เออ
เราไปเผาเกียร์ต่อ
อ่ะผมมีเดียวก้าสองตัวแล้ว
ผมก็ได้ครับ นี่
กาเบียด
กาเบียสเฮ้ยกาเบียสสวยนะ แต่มันดูมักง่ายไปป่ะพี่แบบ
เออมันไม่ขยับเลยอ่ะ
เออ มันดูแบบ มันเปลี่ยนแค่ข้างหลังอ่ะ แล้วก็แบบว่า
อืม
ไม่ค่อยแบบ
อ่ะ มาอีกตัว
อ่ะ
สามตัวแล้วนะ
ถือว่าปิดตู้นี้ยังพี่ ปิดละ
แล้วชิโรนะอยู่ตู้ไหน
อีกตู้หนึ่งพี่
อ๋อเว้ย เดี๋ยวนี้มันลื่นแล้วว่ะ อ้าว ไม่มีฟิงเลย
เออไม่มี
ไม่มีฟิงก็ไปเร็วๆเลย แต่เซตนี้ผมผมไม่เปิดแล้วผมไม่ get นะว่าผมจะจัด deck อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ขาดอาเจซินเตีย ถ้าได้ปุ๊บคือ
สักเจ็ด
ขาย ไอ ดี ทิ้ง
กูแค้น กูแค้นตรงนี้นะ
โอ้โห บารมีของการเติมเงิน
แล้วชิโรนะอยู่ตู้ไหน คุ้มหรือไม่
คุ้มนะ โอ้คุ้มนะ เอาจริง
คุ้มหรือไม่
อ่ะ แชทพิมพ์คุ้มหรือไม่คุ้มกับชิโรระ
ตัวตัวเดียว
หนึ่งตัวกับสิบซองสำหรับผมผมว่าคุ้มนะ ปึ้ง ไม่ฟิง
ไม่มี เมื่อกี้ชิโรนะก็ไม่ฟิง แต่ว่าอยากได้ God Pack อีกสักอันหนึ่งนะ คุ้มค่า X คุ้มคลั่ง O
มามา มา แสงท้าย อืม
art สวยนะ แต่ว่าไม่ แต่ ผมว่า art สวย อันนี้สวยกว่าที่ผ่านมานะ เริ่มไม่ได้การ์ดใหม่แล้ว ดวงหมดแล้ว <laughs> ตอนนี้ผมขาดลิงไฟ ขาดดาร์คคลาย ขาดเพาเกียร์ภาพสวย ที่ที่อยากได้นะ ลิงไฟที่จริงควรจะมีสักสองตัวด้วยซ้ำเฮ้ย art เมื่อกี้มันเป็นภาพนี่หว่า แบบมานาฟี่อยู่เป็น background สองตัว เนี่ยมันจะมีมานาฟี่อยู่เต็มเลย ผมว่าเดี๋ยวมันมันต้องมีแจกมานาฟี่ป่ะ ผมสังเกตเห็นมานาฟี่อยู่ใน art หลายตัวแล้ว เนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ นี่ก็มีมานาฟี่ ได้กอดยังยังครับ เนี่ยกอด กอดลิกกิทัง ลิกกิ้งฟีรี่ การเลียอย่างคลุ้มคลั่ง โยนหัวจนกว่าจะได้ก้อย ตี สี่สิบ damage ต่อหัวที่ได้ แล้วก็การันตี สี่สิบ หนึ่งร้อยในตอนแรก บูเซล ฟอสซิล โรตอม แบตติดอน อันนี้ก็เกลือ ดวงหมดละ เอาจริงนะ ล็อกกี้เฮลเมตเพิ่งได้เหรอ คือพอมันมีระบบ trade แล้วผมไม่ค่อย เออ อันนี้ก็เกลือ หมดเลย ตอนนี้ดวงหมดเลย ไม่เหลืออะไรแล้ว อ่ะ สิบซองสุดท้าย ขอ God Pack หนึ่งอัน อ่า ในเคอเรียได้ละ คอมบี้ God Pack ป่ะ เกลือจัด
อู้
ใช้จี้เยอะไป แต่สวยนะภาพอะหมดฤทธิ์ เจอชิโรนะกับไดโอก้าไปผมหมดแล้ว โอเค ก็สรุปนะครับวันนี้หนึ่งร้อยสองซอง ถ้านับไม่ผิดนะ แล้วก็ได้การ์ดดี ได้ไดโอก้าหนึ่ง เพาเกียร์สองไหมไอ้ไดโอก้าสอง เพาเกียร์สอง
อืม
แล้วก็ชิโรนะหนึ่ง ไม่ดีนะ <laughs> เล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้ กลับไปเล่น deck เก่าอยู่ดี งวดนี้ art สวยเยอะใช่ แต่ว่าใช้งานได้ไหม ผมชอบเซเลบีมากกว่า เสียดายมาก ไม่มีลิงไฟ ไม่มีกาเบียส ไม่มีลิงไฟ ไม่มีดาร์คคลายนะฮะ ตัวเหล็กก็ไม่รู้ใช้ combo กับอะไร อาจจะต้องรอเซตหน้า โอเคครับ วันนี้ไปแล้วดีกว่า ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ